สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราจะมาตัดกระดาษไขที่ใช้สำหรับรองพิมพ์นะคะ พิมพ์เราใช้ขนาด 10 คูณ 10 นิ้วนะคะ ก่อนอื่นเราต้องทำมุมก่อนให้มันได้ แล้วก็ตัดเป็นแนวตรงแบบนี้นะคะ เข้ามาลึกๆหน่อย ทั้ง 4 ด้านนะคะ ตัดให้มันอยู่ตรงมุมที่เราทำมาร์กไว้อะค่ะ แล้วเราก็ใส่ลงไปในพิมพ์เลย ส่วนที่เราตัดเนี่ยมันก็จะเข้าล็อกแบบนี้เลยนะคะค่ะ ทีนี้เรามาดูในส่วนของวัตถุดิบที่เราต้องใช้ทำบราวนี่กันนะคะ ก็จะมีน้ำตาลนะคะ เนยแล้วก็เกลือค่ะ ไข่นะคะ ผงโกโก้ แป้งสาลีอเนกประสงค์ และกลิ่นวานิลานะคะ ตัวเนยนะคะ เราจะเอาไปละลายก่อน เสร็จแล้วนะคะ ก็จะเทใส่ตัวน้ำตาลนะคะค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็คนๆให้น้ำตาลแล้วก็เนยเนี่ยละลายนิดนึง แล้วเราก็ตีเลยค่ะ ใช้สปีดต่ำแล้วก็ไล่ไปสปีดสูงสุดนะคะตีจนเขาละลายเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ ประมาณนี้นะคะ จากนั้นนะคะก็ใส่ไข่ทีละฟองนะคะ แล้วก็ตีให้เขาเข้ากันเลยค่ะ เมื่อใส่ไข่ครบแล้วนะคะ ตีให้เขาเข้ากันเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ แล้วก็ในขั้นตอนนี้สามารถใส่กลิ่นวานิลาลงไปได้เลยนะคะ เมื่อตีเข้ากันเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้ปาดโถ1รอบนะคะ แล้วก็คนไล่ฟองอากาศออกนะคะ หรือเราจะค่อยๆลดสปีดในการตีให้ต่ำลงต่ำลงเพื่อไล่ฟองอากาศก็ได้ค่ะ เมื่อคนไล่อากาศเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาร่อนแป้งแล้วก็ผงโกโก้พร้อมกันเลยนะคะ ตัวแป้งนะคะ เราเลือกใช้เป็นแป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ เพื่อให้เนื้อบราวนี่ของเราเนี่ยมีความหนึบนะคะ ถามว่าใช้แป้งเค้กได้ไหม ใช้ได้นะคะ แต่ว่าตัวเนื้อบราวนี่เนี่ยจะนุ่มนะคะ ไม่มีความหนึบเท่าไหร่ ทุกคนสามารถเลือกใช้แป้งได้ตามเนื้อบราวนี่ที่เราต้องการเลยนะคะ เมื่อร่อนแป้งเสร็จแล้วนะคะ เราก็ค่อยๆทยอยใส่ในตัว batter ที่เราตีไว้นะคะ แบ่งใส่ทีละนิดนะคะ จากนั้นคนให้เขาเข้ากันก่อนนะคะ ถ้าเกิดว่าเราใช้ตัวหัวตีเนี่ย ตีเลยจะทำให้แป้งฟุ้งนะคะ ค่อยๆแบ่งใส่จนกว่าแป้งจะหมดนะคะ ตีจนเข้ากันเป็นเนื้อเดียวกันแล้วนะคะ จากนั้นเราจะมาแบ่งใส่พิมพ์นะคะ ที่เราทำเนี่ย เราทำ2สูตรนะคะ ก็คือจะแบ่งใส่ได้ทั้งหมด2ถาด ถ้าเกิดว่าใครจะทำสูตรเดียวก็คือหาร2เลยค่ะ เมื่อเทใส่พิมพ์เรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะใช้สันของไม้พายค่ะ เกลี่ยให้ตัวบราวนี่เนี่ยเข้าไปตรงมุมนะคะ เกลี่ยให้เข้าไปทั้ง4มุมเลยนะคะ เมื่อเกลี่ยเสร็จแล้วนะคะ เราก็เคาะให้เขาเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะมาแต่งหน้าบราวนี่ตามที่เราต้องการเลยค่ะ จะใส่เป็นพวกเม็ดแอลมอนด์ เม็ดมะม่วงหิมพานต์ ช็อกชิพ หรือว่าไม่ใส่อะไรก็ได้ค่ะ ที่เราโรยแอลมอนด์แล้วเราเว้นไว้นะคะ อันนี้ลูกค้าต้องการแบบบราวนี่ดั้งเดิมอะค่ะ เราทำตามออเดอร์ที่ลูกค้าสั่งนะคะ แต่งหน้าเสร็จนะคะ ก็เอาเข้าอบได้เลยค่ะ นี่นะคะ เป็นบราวนี่ที่เราอบเสร็จแล้วนะคะ มาถึงขั้นตอนการตัดนะคะ เราจะเอากระดาษไขนะคะ วางไว้บนหน้าฝั่งที่โรยหน้านะคะ แล้วก็คว่ำหน้าลง แล้วเราก็ตัดได้เลยค่ะ อันนี้แล้วแต่ความถนัดนะคะ ถ้าจะตัดด้านหน้าเลยก็ได้ ตัวถาด 10x10 นะคะ เราจะตัดได้2ขนาดนะคะ ก็คือจะเป็น 5x5 กับ 4x4 นะคะ 5x5 ก็จะได้ออกมาทั้งหมด 25 ชิ้นนะคะ แล้วก็ 4x4 ก็จะได้ออกมาทั้งหมด 16 ชิ้นค่ะ แล้วแต่ที่เราต้องการเลยนะคะ เมื่อตัดเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะ เราก็นำไปใส่ถุงเพื่อซีลต่อนะคะ ถุงซีลที่ใช้นะคะ จะใช้เป็นขนาด 9x11.5 นะคะ เมื่อซีลเสร็จนะคะ ก็จะได้ออกมาหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ต้องขอบคุณทุกคนนะคะที่ดูเราจนจบ ฝากกดติดตามและกด Subscribe ด้วยค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ มาติดตามกันว่าเราจะทำอะไรต่อ